สวัสดีครับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ อ่ามื้อนี้ตอนแรงๆนะครับ พาพี่น้อง มา พาทีมงานนะครับ มาเสียหญ้ามัน ครับ เพราะว่าก่อนจะฉีดโฟที่ครั้งที่สองครับเพราะว่าหญ้ามันขึ้นนะครับ นี่ละจะว่าเฮาเร่งนะครับ เร่งฉีดโฟที่นะครับ อ่าหลังจากที่เราฉีดครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับ นี่เราสิฉีดครั้งที่สองนี่ครับนี่ ครับเราจะฉีดครั้งที่สองนะครับ เราก็ต้องมาเสียหญ้าซะก่อนนะครับ เพราะว่าหญ้ามันขึ้นเร็วนะครับ
มันสิอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ
ครับนี่ประมาณเดือนหนึ่งนี่ครับ
ฉีดครั้งที่สอง
นี่เราก็จะฉีดอีกรอบสองนะครับ ห่างกันระยะสิบห้ามื้อนะครับ การ การฉีดโฟที่นะครับ การฉีดโฟที่นี่ครับ ฉีดตอนเช้าเนาะครับ ฉีดตอนเช้าประมาณ อ่า ประมาณตีห้าฮอดสามโมงเช้า ประมาณตีห้าฮอดสามโมงเช้านะครับ แล้วก็ กลางวันก็บ่แนะนำนะครับ ตอนเย็นก็ประมาณสี่โมงเย็น สี่โมงเย็นฮอดอ่า ห้าเอ่อหกโมงแลงนะครับ อืมตอนแรกก็ฮอดหกโมงแลงนะครับนี่ครับพามาเบิ่งนะครับกำลังทีมงานนะครับ <coughs> มาเสียนะครับ งาน นะครับ เป็นยังคือเสียครับเพราะว่าเสียเพราะว่าเขาจะฉีดโฟที่อีกรอบนึงนะครับ มันยังสิขึ้นเร็วนะครับนี่ครับมันยังสิขึ้นเร็วนะครับ มาพร้อมทีมงานโฟที่นะครับสองสามนะครับ
ทีมงานเป็นจั่งใดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ ตอนนี้ก็มาเสียหญ้ามันค่ะก็เสียงเนาะค่ะเนาะ เสียหญ้ามันก่อนเพิ่นสิฉีดโฟที่ค่ะ เพราะว่าเราปลูกแล้ว ก่อนอื่นน่ะเราปลูกแล้วมันมันเราขึ้นประมาณนี้นะเราก็ต้องบำรุงทางใบนะคะเนาะ
ครับ
อ๋อ
ก่อนเราสิบำรุงทางใบก็คือว่าหุ่นหุ่นมันเรามันสิขึ้นเนาะค่ะสิขึ้นประมาณนี้ค่ะ
นี่นี่
หุ่น เราก็มาต้องมาเสียซะก่อน
ขึ้นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะมันเราขึ้นประมาณนี้เราก็สิมีหุ่นขึ้นตามมา
จั่ง
แต่ทีนี้เราก็มาเสียหญ้าซะก่อนเราจั่งฉีดโฟที่ซ้ำ รอบสองนะคะ
รอบสองเนาะค่ะนี่
ค่ะแม่นค่ะ
สอง
ฉีด
นี่
ให้เบิ่ง
รอบสอง
นี่
บรรยากาศค่ะ รอบรอบรอบสอง
ค่ะ ค่ะถ้าเราเสียหญ้าออกแล้วมึงมึงต้นมันเรามันก็สิเป็น
ต้นมันค่ะแบบ
สละสลวยนะคะ
ต้นอ้วนเนาะ
ใบแบบซ้ำเลยนะคะ
ค่ะ มันก็สิดูดี
เบิ่งใบมันได้ค่ะใบเหลื่อมค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นได้กินโฟร์ทรีนะคะ
ค่ะ ค่ะ คุณภาพสูงค่ะโฟที่ขอแนะนำเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้แค่
ใช้ดีบ่ค่ะ
ใช้ดีค่ะ
คุณแม่
อันนี้เราเราปลูกแล้วเพราะมันมันมันขึ้นมันขึ้นใบได้สองสามใบเนาะค่ะก็สิมาฉีดค่ะเพราะ
อ๋อ ให้เบิ่งใบค่ะ
ค่ะค่ะสังเกตใบเด้อค่ะ
ใบเหลื่อมอีหลีค่ะ แบบ
ค่ะเขียวเขียวซ้ำเลยค่ะโฟที่เรา
เขียวแบบ
เข้มข้นค่ะ คุณภาพสูงค่ะ ขอแนะนำพี่น้องค่ะ ขอเชิญชวนพี่น้องนะคะ เพื่อลดต้นทุนนะคะเนาะปุ๋ยก็แพงปีนี้ค่ะ
ครับ ปุ๋ยมันแพง
ค่ะ
แม่นค่ะปุ๋ยแพงอีหลีเนาะ
เฮาเปิดใจ
ค่ะก็เลยอยากแนะนำพี่น้องเฮาเนี่ยมาใส่
ค่ะเนาะ
โฟร์ทรี เนาะค่ะสีดทางใบเอาเนาะค่ะเนาะสิได้ประหยัดต้นทุนเนาะค่ะเนาะนี่แค่แค่สีดเทื่อเดียวนะคะนี่สีดเทื่อเดียวค่ะ
อ่า
ตั้งแต่เพิ่นได้ได้สองสามใบนะคะ
ฉีดเทื่อเดียว ฉีดเทื่อเดียวแบบเขียวชอุ่มเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะก็สีดได้ประมาณเดือนหนึ่งละค่ะนี่
ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ค่ะก็บัดนี้เราก็สิมาสีดรอบสองเนาะค่ะ ค่ะ
ใบจอดกันเลยเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ
ค่ะใบจอดกันเลยค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องดูแลหุ่นนำเอาหุ่นออกให้เพิ่นนำ
แต่ละต้น
ก่อนจะเปิดใจใส่โพธีนะครับ เพราะว่าปุ๋ยมันแพงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้มือนี่มันยุคประหยัดครับ
จำ
เราสิได้ลดต้นทุนเนาะค่ะเนาะ
ถ้า ถ้าแต่ก่อนก็ถ้าแต่ก่อนก็ไร่ละสอบใส่ปุ๋ยนะครับถ้าแต่ก่อนก็ไร่ละสอบ
อ๋อ ไร่ละสอบเนาะค่ะเนาะ
ครับ แต่ว่านี่เฮาซื้อซองหนึ่งได้ยี่สิบไร่นะครับซื้อซองหนึ่งยี่สิบไร่ถ้าผสมน้ำก็
จักลิตรค่ะแปดร้อยลิตรเนาะค่ะเนาะ
แปดร้อยลิตร ครับแปดร้อยลิตรถ้าผสมน้ำกับแปดร้อยลิตรนะครับ เป็นชีวภาพครับครับเป็นชีวภาพ
เอาหุ่นนี่จั่งใดค่ะ ก่อนแบบว่าให้บ่ให้หญ้าคุมบ่ค่ะ จั่งฉีดได้หรือแนวจั่งใดค่ะ
แม่นต้องต้อง
บอกวิธีแหน่ค่ะ
ต้องต้องเอาหญ้าออกก่อนค่ะ
เอาหญ้าออกก่อนเนาะ
เพราะว่ามันเราก็สิได้กินเต็มที่เนาะค่ะเนาะถ้าเราบ่เอา
มันจั่งสิได้กิน โฟร์ทรี เต็มที่เนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ ถ้าเราบ่เอาหุ่นออกก็คือว่าหญ้าก็สิแย่งไปกินแหน่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ มันถ้าเราเอาหุ่นแล้วจั่งฉีดนี่มันเราก็สิดีดโตขึ้นเร็วเนาะค่ะ เจริญเติบโตเร็วนะคะ ถ้าเราบ่เอาหุ่นออกนี่มันก็สิงำหญ้าก็สิแย่งกินมันเราก็สิขึ้นช้า
อ๋อ
ค่ะวิธีการเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ มื้อนี้ก็กับบรรยากาศแลงแลงเนาะค่ะเนาะ
วิธีการดูแล ค่ะ
แปลงนี้ก็ประมาณสิบไร่
สิบไร่บ่ค่ะนี่
ค่ะ
แปลงนี้ประมาณสิบไร่
ไม่คิดอะไร
อืม
แปลงนี้แปลงไอ้พ่อเสี่ยงค่ะ พ่อวัฒนาของเรานี่ล่ะค่ะ
แปลงสิบไร่
นี่ค่ะวิธีเอาหุ่นนี่ค่ะก่อนอื่นก่อนอื่นก็ต้องเอาหุ่นให้ได้
ก่อนอื่นเอาหุ่นให้ได้ก่อนแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็ฉีดโพที่นะครับ
ค่ะ
เอ่อฉีดโพที่สิบห้าวันฉีดสิบห้าวันฉีดนะครับ นี่เราจะฉีด
สิบห้ามื้อจั่งฉีดเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับสิบห้ามื้อฉีดเทื่อนึงนะครับ
คันไผดู๋ฉีด <laughs> สิบห้ามื้อฉีดเทื่อหนึ่ง
ครับ เพราะว่าตะกี้
สิเห็นผลดีนะคะถ้าฉีดสิบห้ามื้อฉีดเทื่อหนึ่งนี่เห็นผลเต็มที่ค่ะ
ได้ผลเต็มที่แม่นบ่ค่ะสิบห้ามื้อฉีดเทื่อหนึ่งอ๋อ
ค่ะแม่นแม่นค่ะ
ตะกี้เฮาก็ว่าแต่เพิ่นกินอาหารทาง
ก็ต้อง
เว้าให้พี่น้องเพิ่นเข้าใจเนาะค่ะเนาะ
ทาง ทางดินเออตะกี้ว่าเพิ่นกินอาหารทางดิน แล้วก็หรือว่าทางหากนะครับ แต่ว่าเอ่อคุมื้อนี้เพิ่นจริงๆแล้วเพิ่นกินทางใบกับเพิ่นก็กินนะครับ นี่ก็เลย
ทางใบเพิ่นได้กินเพิ่นได้รับหลายกว่าเนาะค่ะเนาะพ่อเนาะ
ครับ เพิ่นทางใบเพิ่นได้รับเลยโลด
แล้วก็คันฝนบ่ตกนี่ แล้วก็รับได้คือกันบ่ค่ะ หรือแนวใดใช้ได้คือกันเนาะ
เอ่อถ้าฝนบ่ตกก็ฉีดได้คือกันครับ
ฉีดฉีดฉีดได้เลยบ่ค่ะเพิ่นว่าแฮ่งดีบ่ค่ะ
แห่งดีครับแห่งดีเพราะว่าเอ่อมันจะได้กิน สารอาหารนะครับ เพราะว่าฝนบ่ตกก็บ่ตายนะมันครับ ปกติถ้าฝน
เพราะว่าเพิ่นได้กินตัวนี้เพิ่นเองเขียวเนาะค่ะเนาะเพิ่นเองซื่น
ครับครับ คือเอาลดต้นทุนนะหลังจากที่เราใส่เคมีนะมันก็แพง
ค่ะ หลังจากซื้อปุ๋ยสอบหนึ่งแนวสี่เนาะ
อ่ายูเรียนี่ก็ยูเรียก็
ยูเรียกะ
พันหกพันเจ็ด
ตกประมาณพันเท่าใดก็พันหกพันเจ็ดบ่ค่ะป๊าด
พันหกพันเจ็ดเออถ้าสิบห้าก็ประมาณ อ่าพันห้า
แพงเนาะค่ะ ปุ๋ยปีนี้
ประมาณพันสี่พันห้า สูตรอื่นๆกับพันพันสี่พันสามพันสอง
ตัวนี้เท่าใดซองหนึ่งค่ะ
ตัวนี้ซองหนึ่งกับหกร้อยครับ
หกร้อยหนึ่งเนาะโอ้ยบ่แพงเลยค่ะนี่
ซองหนึ่งหกร้อย ฉีดได้ยี่สิบไร่
ถือว่าถูก
ฉีดได้ยี่
ฉีดได้ยี่สิบไร่เลย
ฉีดได้ยี่สิบไร่ แล้วก็ให้แนะนำฉีดรอบเช้านะครับ แนะนำฉีดรอบเช้า
อ๋อเป็นตอนเช้าเนาะค่ะเนาะพ่อเนาะ
รอบเช้า ครับ แนะนำฉีดรอบเช้านะครับ ว่าอยากแนะนำพี่น้องแล้วก็ถ้าบ่เข้าใจถ้าบ่เข้าใจก็ทักมานะครับ อ่าให้เบอร์โทรไว้นะครับ ศูนย์เก้าแปดหกสองหกเก้าหนึ่งหนึ่งหกนะครับ
ติดต่อเบอร์พ่อเลยเนาะค่ะเนาะ
อ่า ติดต่ออ่าเบอร์พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์เลยครับ ถ้าบ่เข้าใจหรืออยากปรึกษาบ่เข้าใจก็โทรมานะครับ อ่า
ปรึกษาได้เนาะค่ะเนาะว่าเฮ็ดแนวใดวิธีผสมน้ำเป็นจั่งใด
ปรึกษาได้นะครับ อ่า ครับ นี่คือการเอ่อแล้วก็ เตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมจะฉีดโฟทีอีกรอบนะครับนี่เตรียมความพร้อมนะครับ นี่คือการเตรียมความพร้อม
ให้เบิ่งบรรยากาศมากับทีมงานเนาะค่ะบัดนี้เนาะบ่หลายดอกค่ะสี่คนมื้อนี้
มากับทีมงาน ทีมงานโฟทีนะครับ <laughs>
สามสี่คนค่ะ เสื้อแดงอยู่พุ่นค่ะผู้
มากับทีมงานนะครับนี่
เสื้อแดงเป็นจั่งใดค่ะ บอกความรู้สึกตอนนี้หน่อยค่ะ เสื้อแดง เมื่อยอยู่บ่ค่ะ
เสื้อเสื้อแดงเมื่อยอยู่
บ่เมื่อยเนาะค่ะเนาะโอ้ขยันขนาดเลยพุ่น
เสียหญ้าบ่เมื่อยเลย
แป๊บซี่ดีดบ่ค่ะ
เออ เออ
บ่แม่นเห็นมันงามเพิ่นก็เลยบ่เมื่อย ทีมงานก็บ่เมื่อย
ทีมงานบ่เมื่อยเนาะ
ทีมงานมาเมื่อยครับเพราะว่า
เห็นมันงาม
<laughs> กลางกลางกลางวันก็หยุดพักนะครับ ลงทำงานกับบ้านประมาณบ่ายสองครับ
งามอีหลีค่ะมันเบิ่งค่ะ เกิดบ่สุดต้นเลยค่ะ
เกิดเป็นต้นครับ
เบิ่งค่ะให้พี่น้องเบิ่งก่อน
วิธีการ ก่อนสินำมาปลูกก็แช่ โฟร์ทรี เด้อค่ะ
เออก็จะมาปลูกในกระแสผู้ที่นะครับ
ค่ะ
โฟร์ทรีนี่ใส่ได้หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ
อ่า ครับ แซละมันก็ได้นะครับแซละมันก็ได้ประโยชน์หลายอย่างครับ
มีประ ประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะ
ทำให้มันโตเร็วนะครับ ถ้าเขาแซก็ทำให้ออกหากหลายนะครับทำให้ออกหากหลาย
คันพี่น้องเขาสนใจกะติดต่อเบอร์พ่อวัฒนาเลยนะคะ
ติดต่อได้ครับ เบอร์พ่อวัฒนานะครับ
ลองได้เด้อค่ะซองหนึ่งก็ลองได้ค่ะ
อ่า ถ้า ถ้าซื้อซองหนึ่งก็หกร้อยบาทนะครับ
หกร้อยค่ะอุ้ย
ถ้าซื้อสามซองก็ พันหกร้อยห้าสิบบาท
โอ้
พร้อมส่งเรารับได้ที่บ้านนะครับ
ค่ะ
ถ้าซื้อเป็นกล่องก็ อ่ากล่องหนึ่งก็สี่พันห้าร้อยบาทนะครับถ้าซื้อเป็นกล่องกล่องหนึ่งก็ สี่พันห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าซื้อสองกล่องก็แถมเสือหนึ่งโตนะครับนี่นะครับ
แถมเสือนำเด้อค่ะได้เสือ โฟร์ ทรี ค่ะ
ถ้าซื้อสองกล่อง
แม่นเบิดค่ะนี่ค่ะ
เออ
ค่ะ
ทีมงาน โฟร์ ทรีค่ะนี่
งานโฟที่ค่ะ
ใส่ค่ะดีอีหลีค่ะ
ค่ะ
ผู้เว้าอยู่นี่ก็ใส่เด้อค่ะเด้อ
คุณภาพสูงค่ะ แล้วก็มีตัวยาอีกตัวยาหนึ่งค่ะ
อ่า
ไอ้ที่จะแนะนำเนาะค่ะเนาะ
อันพ่อได้เอาอันกล้องไม้เพิ่นเบิ่งอยู่บ่ค่ะ
ไอ้ตัวยาตัวไอ้ไอ้ฉีดให้ยาเน่าให้ยาเน่านะคะก่อนเฮาสิหว่านข้าวหว่านหยังนี่มีตัวยาอีกตัวหนึ่งค่ะเพื่อน
เอากล่องอยู่รถ
แนะนำเพิ่นเลยค่ะ
อืม มันก็เป็นโฟที่ ถ้าเป็นโฟที่แบ็กนะครับโฟที่แบ็กนะครับ
แบบน้ำบ่ค่ะนี่
แบบน้ำ
อ๋อ
ผสมน้ำ
ชนิดน้ำเนาะตัวนี้เนาะ
เอ่อฝาหนึ่งต่อน้ำยี่สิบลิตร นะครับฉีดพ่น
ฉีดก้อนไถกบบ่พ่อ
ฉีดก้อนไถกบนะครับ ฉีดก้อนไถกบ
ฉีดก้อนไถไถกบตอนก่อนเฮาสิหว่านข้าวนะคะ
ครับฉีดก้อนไถกบ
ฉีดหมักให้หญ้าเน่าหญ้าตายค่ะ
ครับ
ค่ะ สนใจก็ติดต่อพ่อเสี่ยงนะคะเด้อ
ครับ ขวดละ